สวัสดีครับ จากช่องช.ช้างมิวสิค official ช้างสามเฟสครับพี่น้อง หลังจากไปแห่กลับมาครับพี่น้อง ไปแห่กลับมา ไปแห่กลับขึ้นมาเราว่ามีแขกมาหาว่าซั่นเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งแขกเนี่ยแขกจังใดเป็นผู้ใดมีหนวดบ่แขกซั่นดิ
ออกมาเนี่ยข่อยบ่เอา
นี่ครับ
ข่อยบ่ได้ว่าเอาเกี่ยวกับว่า
แขกครับ แขกมีหนวดบ่ซั่นเด้เนี่ยจังใดซั่นเด้พี่น้องเบิ่งมามาสัมภาษณ์แขก เอาพากันโซอีหยังกันซั่นเด้
ตอนแรกว่าสิเพิ่นมาให้มาเซ็นให้แน่
เออ
บัดนี้ไม่เพิ่นสิดีกับมาเซ็นซื่อๆก็บ่รู้ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเอาเครื่องเสียงช.ช้างมิวสิก
เอา
เออเจ้าโวยวายอหย่างบัดนี้
ก็บ่ได้เกี่ยวกับ เครื่องเสียงรถแห่
โอ้นี่ข่อยมาเอาอันนี้
กันนี่แหมนี่แหมก็มาซื้ออันนี่แหมแวะมาซื้ออันนี้แหม
โอ้มาวันนี้
เนี่ย
เอาอันนี้อีหยังก็สิมัดจำต้อง
อันนี้ตู้บลูทูธแหม
อันนี้อีหยังก็สิเป็นล้านสองล้าน
อันไหนอันนี้ ก็นี่แหละอันนี้แหละ
อันข่อยเซ็นว่าหันมันบ่แม่นราคานี่แหม
เราเขียนศูนย์เกิน
เสียนผิดหรือพากันเรียนผิดหรือ
ดิ ศูนย์ศูนย์หลายตัวพอเตี่ย
แม่น
แม่นนี่แหละได้ซ้ำนี่
แสดงว่าข่อยมีหน้าที่มาแล้วก็มีหน้าที่จ่ายเงินซื่อๆ
กับซ้ำนั่น
แม่น
เอา
เจ้า
ก็เลยได้มาเอานี่
แม่น
อ๋อบ่ได้เกี่ยวกับเครื่องเสียงรถแห่
แม่นดิถามปลาแล้วหล่นนี่เราเป็นเจ้าของแต่ว่าข่อยมาเอาอันนี้
โอ้อันนี้จักบาทนี่ปะ
ข่อย
อันนี้ 4,500
โอ้สิปัญหาพี่น้อง
4,500
เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วน่ะ4,500น่ะเอาแล้วนั่นน่ะเพิ่นเดียวแล้วน่ะแม่น
นี่อันเนี้ย เจ้าอย่ามาหล่อแล้วเดี๋ยวเราเอาไปอีหลีเดี๋ยวเราสิไปเปิดให้ปลาฟังแล้วเองคิดฮอดปลาแล้วนี่
ไปเอา
แล้วลงปลาเป็นหมื่นก็โตบนที่สา
ปาดโธ่
ลงหมื่นก็โต อันราคาปลา25,000พุ่น
เออ
เออสิ้
โอ
โอ้
ไปเปิดให้ปลาฟังยามมื้อแลงเช้าแลงอะขับรถไปหาแตะปลาอยู่นี่
ปลาจังบ่เฒ่าคือข่อย
ติเอาจังซั่นติ
เออข่อยเฒ่า
อืม
ข่อยสิเอาตรงนี้
แสดงว่าอ๋อก็คือบทสรุปแล้ว
แม
เอ่
น
อก็บอกง่ายๆว่าพี่น้องจ๋าตอนนี้นะคะ
นี่ครับฟัง
รถก็สิได้แล้วสิไป
รับรถวันที่
รับรถวันที่23 วันที่23ที่สิฮอดนี่ล่ะพี่น้องก็สิไปรับรถ
แม่น กับอีก2-3มื้อนี่ล่ะ
อีก 2-3 มื้อนะคะ พี่น้องบัดนี้นี่ก็เลยเป็นอันเรียบร้อยสำหรับรถแห่ รถแห่ร่วมสมัยใหม่พัชรีชัยเลิศค่ะพี่น้อง ก็คือระบบเสียง
หรือรถ ช.ช้างออดิโอบอกแม่นบ่อาจารย์
ระบบเสียงเท่ากับ
ช้างออดิโอซิสเต็ม
ชาเออซิสเต็ม
ช้างออดิโอ ซิสเต็ม
ครับ
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
นะคะพี่น้องคะเรียบร้อยเป็นอันว่าสรุปข่อยก็บ่รู้เรื่องเขาให้ข่อยเซ็นข่อยก็เซ็นพี่น้องเอ้ย
สรุปแล้ว
อืม
ถ้ามันบ่ดังกับเจ้าก็ระเบิดลงลาดแล้วลูก
ข่อยก็คุยกับเราแล้วแต่สมมติว่า
ปักหมุดไว้แล้วปักหมุดแล้ว
เราบอกว่าเฮ็ดมาแล้วเตรียมรับงานบ่เป็นอันอยู่อันนอนอันกินเลยแบบว่ามื้อหนึ่ง3-4คาบไปเลย
เออ เออ
ข่อยเลยว่าถ้าบ่มีงานข่อยสิเอาระเบิดมาทิ่มลงนี่ล่ะพี่น้อง นี่ ทิ่มเข้าไปนี่มูลค่านี่จะว่าสิจักล้านไปจักล้านแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่เครื่องปั่นไฟอยู่ในอันเต็มอัญญะอยู่
มีครั้งแสงครั้งแสงให้นี่
แต่ว่าล่าสุดลักบักม่วงแล้ว
คลังแสง เออแต่ว่าล่าสุดนี่ลักเขาไปรับบักม่วง
ของจริงแล้วไล่หลายพี่น้อง
แล้วเขาไปลักบางม่วง
มาหอดมองหอดบอล
เดี๋ยว คันแม่นจักน้อยนี่สิให้บักลำไยมันนั่นสงสุกก่อน
ก็พอดีว่าอันมันขึ้นระบบไหมกำลังลำไยสูบพอดีเนาะ
พอดีขึ้นระบบลำไยสุกพอดี
โอ้
เออ
ได้
แม่นนี่แหละ
แต่ว่าของข่อยนี่คือเป็นรถแห่
แม่น
ของเจ้าคือเอานี่เออก็ได้
เออข่อยเอา
แม่นได้คนละอย่างพอดีด้วยน่ะ
ได้คนละอย่าง อ่ะโอเค
แต่ว่า เรามันมีอัน16โลพร้อมแล้วอันนั้นก็บึ้มบึ้มบึ้ม
อีหยัง 16โล
อันนั้นบึมบึม
อัน
เจ้าสิแบกไปยังไง
เอาขึ้นรถ
โอ้เอา
บ่ ต้องติดเครื่องเสียงรถยนต์ยาก
เออ
ตึมตั้มเลย
โอเคค่ะพี่น้องค่ะ
สรุปแล้ว จังใด
เป็นบทสรุปนะคะ ฝากนะคะรถแห่ร่วมสมัยใหม่พัชรีชัยเลิศไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ คุณพี่เจ้าภาพ คุณแม่เจ้าภาพ คุณพ่อเจ้าภาพ คุณน้องเจ้าภาพ ลุงป้าอาอาวบ่ว่าสิเป็น
งานเดี๋ยวงานลงเรือจากปลาช่อช้างปลาช่างกะโยนมาทางนี้เลยเด้อ
ได้ด้วยครับได้ด้วย
บ่ว่าสิเป็นงานหน่อยงานใหญ่บุญไกลบุญกาบุญสลองศาลาบุญปั่นเขากีบุญผีกินน้ำพี่น้อง เอิ้นหาใหม่พัชรีเอิ้นหารถแห่
โอ้เนาะเป็นเชียร์ของน้องเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ร่วมสมัยใหม่พัชรีชัยเลิศ 0897196838 0922265888 ยินดีรับใส่พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนกันแล้วกันค่ะ งานหน่อยงานหลายว่าแต่เอิ้นใส่เอิ้นหาไปเบิดสู่งานพี่น้องไปฟรีกับไปค่ะเว้าถือขอขอกินกับบ่ทีพี่น้องสำหรับใหม่พัชรีฝากไว้นำแน่เด้อรถแห่ใหม่พัชรีค่ะ
ไปฟรีกับไปบ่ โอเค ระบบเสียง
ระบบเสียง
ช้าง Audio System
ช้าง Audio System ค่ะ
เป็นทางการเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนี่ครับเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ใหม่พัชรีเพิ่นมาเฮ็ดรถแห่นำเฮ็ดเครื่องเสียงนำครับนี่
สัญญาเฮาเด้ เออเดี๋ยวถ่ายรูปเอาสัญญา
เรียบร้อยแล้ว
นะครับ
เฮา
เพิ่นมาเฮ็ดรถแห่
เดี๋ยวป้าช้างเพิ่นจัดให้บ่ต้องหายห่วงแล้วว่า เฮ็ดให้ทุกคนแหละไม่มีต่ำไม่มีสูงหรือว่าบ่
จำกันเบิด
มีเกรด A บ่มีเกรด B เราเฮ็ดให้ซ้ำกันเพราะว่า
มาตรฐาน
เราย่านเราถึกด่าแล้วอ่ะ
<laughs> โอเคพี่น้อง
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นย่านถึกด้านขี้คร้านหนวกหูหนวกหูหนวกหู
เออสิเดี๋ยวว่า
หนวกหู
คนนี้ยังมาเสียงดังเนี่ยว่าติ
เอาเจ้าก็เห็นแต่ผู้นี้ดีแท้เจ้าก็เห็นแต่ผู้นั้นดีแท้บอก
แม่นแม่น หนวกหูหนวกหู
โอเคพี่น้องเป็นอาทิตย์
ครับ
โอเคค่
เรียบร้อย
เป็นอัน
ะ
แล้ว
ที่เรียบร้อยครับพี่น้อง
จ้ะไป
จะรอติดตามผลงาน
ไปล่ะไปเอาเอกสารมา
ว่ารถแห่เพิ่นสิเป็นจังได อีกจักหน่อยนี่เพิ่นสิเอารถเข้าอู่เพิ่นสิเอาอีกบ่กี่มื้อนี่เพิ่นก็จะเอารถไปเข้าอู่บัส คือผู้ใดมาเฮ็ดอยู่ นำผมนี่ผมให้เอาเข้าอู่บัสอย่างเดียวครับเพราะว่าให้เฮ็ดรถมา แล้วผมสิรอถ้าขึ้นระบบ ของลูกค้าเบิดทุกคน ขึ้นระบบของลูกค้าเบิดทุกคนแล้วก็จังค่อยสิเฮ็ดรถเจ้าของครับรถเจ้าของเฮ็ดทีหลัง รถเจ้าของเฮ็ดทีหลัง นี่ อีกจักหน่อยให้ สร้างเฮ็ดหลังคาสร้างเฮ็ดหลังคาเรียบร้อยแล้วก็สิให้เพิ่นขึ้นโครงรถนี่ซอยครับของเจ้าของ เดี๋ยวเฮ็ดให้ลูกค้าซะก่อน เอา คลิปนี้ก็ เปิดตัวรถแห่ครับ บัดที่นี่ก็ขอฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้สุดท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าครับผมสวัสดีครับ มาเฮ็ดเครื่องเสียงกันรถแห่เอาฟังเครื่องเสียงนี่ไปก่อน
เช็คเช็ค
กุลา
เสียงมันดีเนาะ
ไปลองให้ปลาฟังหน่อยโยปลา
เอาตัวนี้ละ
จะได้ผลงานเพลงในช่วงนี้กันแล้วกันค่ะ
เนี่ยของแท้เป็นไดพี่น้องมา
<laughs> จะเป็นอิหยัง
โอ้ยขนคิงลุก
หากบอกว่าสั่งก็ยังคืนหอดคงใจ เอาไว้ ตลอด
โอ้ไม้นี่ดังดีอะเนาะ
ก็ยังบ่ฟัง
ได้นะ
ยังคืนหอดเข
ไม้นี่ดังดีไหม
เพราะมันเสียงดัง
า ก็รู้ทั้งรู้
แต่ว่าเราใส่ไม้ตัวนี้ประจำ
เขาบ่มีทาง
ดังดีไหม
กลับมารักเรา พี่อยู่สาเด้อใจเศร้า
เอาแม่บ่อยู่
บ่มีเขา
มา
เฮาต้องอยู่ได้ คันเขาสิไป เอาเสือกมัดไว้คือสิบ่อยู่
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเสียงแม่มาสะออน
กลับ มาลองคิดดู
สะออนเสียงครับสะออนเสียง
ห้ามได้แต่ตัวบ่อาจห้ามใจ ปล่อยเขาไปโลดคันเขาอยากมีผู้ใหม่
ครับ
เราควรอวยพรส่งท้ายให้เขาโชคดีกับคนไม่สา นิสัยบ่ดีเอาอาปานนี้ก็ยังบ่ ฟังเขามีดี ยา น้องหัวใจคือจังห่วงหา คืดน้ำอำลำคืดหอดถ้อยคำคืดหอดแววตา คืดเห็นตลอดเวลาคืดเห็นเข้าหน้าคนบ่จริงใจ จะ เป็นอีหยัง หากบอกว่าสั่งก็ยังใจอ่อนยามสิกินสินอนอำฮีอำอ่อนคืดอ่อนวัง
เป็นไงเป็นไงเป็นไงเอฟเฟกต์อะเอฟเฟกต์
วัง คงใจยามใด สิเป็นสิตายใจบ่เชื่อฟัง สร้างมาเป็นตาสังแท้น้อหัวใจนิสัย
ว่า โอ้จูนเรียบร้อยแล้ว
บ่ดี โอ้ แก้วแก้ว
บ่ต้องจูนหยังเลยแล้วจูนไปเรียบร้อยแล้ว
อย่าล็อกเปิดดังก็ดีมั้งนะ เออเอาแบบกระหึ่มมาเลย เออ มาละมา คันเขาสิไป เอาเสือกมัดไว้ สิบ่อยู่กลับมาลองคิดดู ห้ามได้แต่ตัวบ่อาจห้ามใจ ปล่อยเขาไปโลดคันเขา อยากมีผู้ใหม่ เราควรอวยพรส่งท้ายให้เขาโชคดีกับคนไม่สา
สดๆเลยครับเสียงสดๆเลยครับ
นิสัยบ่ดีเขาห้ามปานนี้ก็ยังบ่ ฟังเข มีดีหยัง หัวใจคือจังห่วงหา คึดนำอำลำ คึดฮอดถ้อยคำ คึดฮอดแววตา คึดเห็นตลอดเวลา คึดเห็นเข้าหน้า โอ้ย บ่จริงใจ จะเป็นอีหยัง ปากบอกว่าซัง ก็ยังใจอ่อน ยามสิกิน สินอน อำอีอำอ่อน คึดฮอดหวังหวัง ข่มใจยามใด สิเป็นสิตาย ใจบ่เชื่อฟัง สร้างมาเป็นตาซัง แท้น้อหัวใจนิสัยบ่ดี โอ้ แจ่ม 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 แจ่ม
อาจารย์นี่ราคาเท่าใดเครื่องนี่
ตัวนี้ 16,000 ครับ
16,000 พี่น้อง
16,000 บาทครับ นี่ซับ 12 นิ้วโอ้
จบในที่เดียว
เสียงดีเลย
เฮาไปรับงานนั่น อิเล็กโทนสองคน
ใช่
เจ้าก็แบกอันนี้ไป ไอ้สามคนกับจารย์พุก สี่
ตลาดนัด
ตลาดนัดแลง ตลาดนัดยามแลงประมาณ
โอเคพี่น้อง
ลงทุนสี่คน สามคน สี่คนเหนียว
เอาครับ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอดครับ บ่นึกว่าฝันเลยว่าที่ได้ฟังเนี่ยครับ
พวนน่ะ
โตที่